เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็อยากกินแป้งทอดใช่ไหมมีนาก็ทำปาท่องโก๋ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเป็นกลมๆครึ่งหนึ่งเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแผ่นแป้งแซนด์วิชแรป ห่ออะไรกินก็ได้ สูตรนะคะก็คือสูตรของปาท่องโก๋นั่นเองเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ เราจะคนผสมแป้ง น้ำ เกลือ ยีสต์นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เช้าเอาออกมา พักไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็มาตัดแบ่งได้เลย วันนี้ขอตัดเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็รีดให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ เท่าวงกระทะของเรานี่จะทำใหญ่หน่อย ทอดด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็น้ำมันค่อนข้างร้อนนิดนึง ถ้าใครใช้น้ำมันน้อยแบบมีนานะคะ ใช้เทคนิคการควักน้ำมันขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมว่าครึ่งหนึ่งมีนาทำปาท่องโก๋เอาไว้ มันคือสูตรเดียวกันค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็เอามาทอดเป็นแผ่นแบบนี้ มีคนถามว่าอยากทำปาท่องโก๋ค่ะ เอ้ยไม่ใช่อยากทำปาท่องโก๋สิ อยากทำซาลาเปาค่ะทำสูตรเดียวกันไหม สูตรเดียวกันค่ะ แต่ว่าเพิ่มน้ำตาลลงไปมันจะมีความหวานใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องแช่แป้งในตู้เย็น พอแป้งขึ้นเป็น2เท่า เรานำมาทอดได้เลย เป็นไงคะ น่ากินไหมวันนี้ทำเป็นแรปนะคะ ให้ลูกชายก็มีเนื้อมีผักอะไรปกตินี่แหละค่ะ ใครอยากใส่ซอสอะไรก็ใส่ อยากทำปาท่องโก๋ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ